มังมังกรฟ้าแรกมังกรทองได้ไหมล่ะ
ไม่ได้มาต้อง วี พี
เอางี้วันนี้เอานี้ได้หรือเปล่า
ว่า
เอาเมดูซ่า
มาดิ
ผมไปฝึกมาละคุณดูไม่ต้องห่วงมังกรทองกับมังกรฟ้าโอ้โห ขออนุญาตเอาจริงนะไม่ไม่มีการอ่อนให้กันนะครับบอกไปก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ผมต้องได้ผมเก็บก่อน
ไอ้จิ๊บจิ๊บนี่
แรก
Dragon Cannelloni.
ไป ไป
ว่ามาดิมาดิเออ
อุ้ย อุ้ย ไม่เกือบว่ะ
Dragon Cannelloni.
ไม่กล้าดีไม่กล้าดีไม่กล้าดี
เอา เฮ้ย
ไม่กล้าดีไม่กล้าดี
ลงมาดิลงมาดิ
ก็มาแล้วนี่ทำไมก็มาแล้วทำไม
ไอ้ตัวนี้ตีไม่โดน
ทำไมทำไมตีไม่โดน <laughs> ตีไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยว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 ทันทันเฮ้ยเฮ้ยหลุดแมปไม่เอาไม่เอาหลุดแมป
เฮ้ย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 
สวยสวย
Dragon Cannelloni.
เอ็ม
คนดูครับขอกำลังใจหน่อยดิ
ชึบชึบชึบเออชึบโอ้
ดาว
Dragon Cannelloni.
เป็นไรเนี่ย เฮ้ยเจอมันขึ้นบนอย่างเดียวเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ได้ได้ได้
เฮ้ยอย่า
ได้
อย่า อย่าเฮ้ยเฮ้ยแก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 
ตัวไหนตัวไหน
แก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 มารอบนี้ผมเอาจริงเลยจะสลัดไม่เคยแพ้ใคร มาดิ อุ้ยไม่โดนว่ะ
Dragon Cannelloni.
ไปก่อนไปก่อนนวดนวดนวดไปก่อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ
นวดไปก่อน
นี่โดน
โอ้โห ดูช่วยหน่อยดิ เสียเสียเมดูซ่าแล้ว
เอ้า
Cannelloni.
จังหวะทองจังหวะทองจังหวะทอง
จุ๊บ
จังหวะทองจังหวะทอง
จุ๊บ
ได้คืนมาดิ
อ่ะแก้มก่อนแก้มก่อน
อะไรอะไรอะไรนี่ไง
เฮ้ยแดงผมก็ได้ชิว
นี่ไง นี่ไง
Dragon Cannelloni.
นี่ไงนี่ไงตกขับสับขาหลอกนะนี่ไงสับขาหลอกนะนี่ไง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 
จับขาหลอก นี่จับขาหลอกเหรอ
ผมเก็บได้อยู่ผมเก็บได้อยู่มาดิมาดิ มาดิ สวยก็ดูได้แล้วก็ดูได้แล้วจบ
Dragon
จบ
ไม่จบยังไงไม่จบ
Cannelloni.
จบ
ไม่จบ
จบ
ไม่จบ
จบ yes
ของแกตัวหมาตัวหมาตัวหมา
เอ้ยมันเป็นเกมเนาะมันเป็นเกมเว้ยคนดูมันร้องไห้เว้ยคนดู
ได้บอกแม่แน่
ไปก่อนนะคนดูเดี๋ยวโดนแม่ตีผมไปก่อน